ขันพลาสติกบางๆ หนาแค่ สอง มิลน็อตไม่รูดเกลียวไม่หาย เจาะพลาสติก เจาะอลูมิเนียม เจาะไม้ หรือจะใส่ดอก เจ ดี สำหรับเจาะขยาย เจาะได้ง่ายๆ สบายๆ เลยครับ นี่คือไขควงคลัตช์รุ่นล่าสุดของ MASARU SCDS หนึ่งเจ็ดห้า ที่มีขนาดเท่ากับฝ่ามือ ปรับแรงคลัตช์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับครับ ขันน็อตแอร์หรือขันโครงสร้างพลาสติกบางๆ ขันได้โดยที่น็อตไม่รูดไม่เสียเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ ออกแบบมาเพื่องานขันบางงานขันละเอียดโดยเฉพาะแรง torque ตรงนี้ยังสามารถที่จะให้เราลุยงานหนักได้ แปดสิบ นิวตันเมตร ขันน็อตยิงรั้วหรือจะยิงน็อตหลังคาปรับ speed ตรงนี้ได้ถึง สอง speed มีฟังก์ชันงานเจาะมาให้ บิดต่อไปให้เจอรูปดอกสว่านแบบนี้ สามารถเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติกหรือเจาะปูนที่ไม่แข็งมากได้สบายๆเลยครับ มอเตอร์ brushless บวกกับแบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นใหม่เช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ดีไซน์เดียวกับบล็อกไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆใช้ร่วมกันได้สบายๆเลยครับไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี เช็คสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับหัวล็อกแบบปลดไวแค่ดึงขึ้นแล้วก็ใส่ลงไปล็อกได้สนิทแบบนี้เลยครับแท่นชาร์จแบตเตอรี่แบบเสียบไฟบ้านมีมาให้ครบพร้อมใช้งานในชุดครับ ของแถมมีดอกสว่าน สิบสาม ชิ้น ลูกบล็อกเบอร์ หก ถึงเบอร์ สิบสี่ มีมาให้ ชุดหัวแฉกหัวเหลี่ยมหัวแบนมีมาให้อีก สิบ ชิ้นครับ และดอกไขควงแฉกแบบนี้มาให้อีก สอง อันครับ อยู่ในกล่องแพ็กเกจสวยๆ แบบใหม่ หิ้วแนวตั้งหรือจะหิ้วแนวนอนก็ได้ จัดส่งให้ถึงบ้านหน้าตาเป็นแบบนี้ดูดีเลยครับ ตอนนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท รับประกัน Masaru ศูนย์ไทยให้ เจ็ด เดือน มีบริการจัดส่งให้ฟรี พิกัดสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ